โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ผม Gen Star เช่นเคยแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ครับผมก็อยู่กับเกม Toram เอ Toram online นะครับผมโอ้โห ก็ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสามอาทิตย์ได้ครับจะเดือนหนึ่งละ ขอไปที่ห่างหายไปนานนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนวิธีการแบบเออเอาพวกแบบไอเทมขยะครับผมไปทำให้มันมีราคาให้มันหาเงินได้ครับผมอย่างน้อยก็ได้ประมาณพันสปิน่าสองพันสปิน่าแบบนี้นะครับผมก็สำหรับมือผมแนะนำให้มือใหม่นะผมทำตามได้นะครับผมก็พวกที่แบบชำนาญช่ำชองเขาไม่ทำกันแล้วล่ะครับผม ไม่แต่มือใหม่อย่างเรานะผมที่จะทำกันนะครับผมก็วันนี้ก็ผมก็มาอยู่กับคุณโซโลโลครับผม หรือว่าเจ้าของร้านตะเล็บเบ็ดนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
โอ้โหเสียงแหบขนาดนี้สงสัยน่าจะของคุยกับลูกค้าบ่อยเกินไปนะผมเสียงแหบเลยนะครับ <laughs> หยอกเล่นนะครับผมโอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีกันแบบเออเปลี่ยนจากพวกขยะผมให้ได้ แบบขยะปกติเราได้ขยะเราจะไปขายที่ร้านไอ ร้านตะเล็บเบ็ดนี่นะครับผมก็ราคาโคตรถูกเลยครับผม ก็เนี้ยผมเดี๋ยวผมให้ดูนะ <coughs> ขายไอเทมครับผม อ่าเดี๋ยวผมเลือกสักชิ้นอ่ะ ผมเอาสมมติเอาชิ้นนี้อ่ะ เนี่ยมันชิ้นละบาทนะผมแล้วผมมีสามสิบหกผมก็ได้แค่สามสิบหกสปินนี่สปินนี่สปินหน้านะครับผม ยิ่งพวกหายากมันก็มันก็เพิ่มขึ้นไม่กี่บาทเช่นนี้ก็ชิ้นละห้าบาทนะผม ก็โอ้โห ก็ทั้งหมดได้แค่สองร้อยห้า สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะผมแต่ว่า ถ้าคุณมาขายตะเล็บเบ็ดเนี่ยผมผมว่ายังไงก็ไม่คุ้มครับผมให้คุณ ผมก็จะมาแบบเออ ถ้ามันมีราคาหน่อยโอ้โหเราต้องมาขายในตรงนี้นะครับ นี่บอท บอทใน market นะครับผม ปุ๊บเรามาขายตรงนี้แทนนะครับผมแต่ว่าเราต้องขายในปริมาณเยอะๆนะครับผมอย่างอันนี้ผมเล็บโปรทัมอย่างเงี้ยผมต้อง เก้าสิบเก้า ชิ้นขึ้นไปเก้าสิบเก้าชิ้นแบบนี้ผมถึงเอามาขายประมาณเจ็ดสิบชิ้นอัพแบบนี้ค่อยเอามาขายดีกว่านะครับผม ก็ ถามว่า มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ว่ามันเอาไว้แบบเออไม่ต้องไปเติมนะครับผมก็แค่ไม่ต้องไปซื้อสปินสปินหน้ากับใครนะผมเราก็แค่แบบขายตรงนี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวได้มาเราก็เอาไปอ่าเอาไปใช้เองครับผมแบบนี้ครับ ก็ประมาณมันมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับผมก็หักไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม นะ ใช่ปะน่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมขายได้เยอะมากเลยนะครับผมก็ เมื่อเมื่อคืนผมตั้งราคาแพงเกินไม่มีใครซื้อเนี่ยผมปรับราคาแล้วตอนแรกผมตั้งราคาแพงเกินอย่างไอเนี้ยผมว่าราคาแพงเกินเนี่ย ผมก็ปรับใหม่ อ่าฮะ กลัวตั้งราคาแพงเกินก็ไปดูในตลาดได้นะครับผม ว่าชิ้นนี้ มันเท่าไหร่ชิ้นนี้มันเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวผมเอานี้ก่อนกระสอบ ผมจะขาย ข้างบนคือแบบราคาทั้งหมดเลยนะครับผมก็สมมติผมเอาสักพันหนึ่งอย่างเนี้ย นี่ครับผมชิ้นละประมาณ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง บาทนะครับผมหนึ่งสปินหน้านะครับผมแต่ว่าผมจะขายเป็น อ่ายี่สิบสปินหน้านะครับผม ก็มีเก้าสิบชิ้นก็ได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมก็กำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ครับผมโดนหักค่าธรรมเนียมนะครับก็กดวางขายครับผม ก็ไม่ค่อยยากนะครับผมก็ปล่อยครับผมเดี๋ยวก็มีคนซื้อนะครับผม เนี่ยผมสำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้ขายแบบนี้ครับผมหาสปินหน้าแบบนี้นะครับ ดีกว่าเอาไปขายกับไอโซโลโลครับผมไอร้านตะเล็บเบ็ดนะครับผมก็คือแบบโอ้โห โคตรถูกอะถูกเกินอะอืม เดี๋ยวผมอันนี้ด้วย อันนี้วางขายมานานมากอะ มันมันคงไม่ค่อยมีราคาแหละ ผมจะใส่อ่า อย่างนี้ครับผมหินก้อนครับ มันชิ้นละประมาณชิ้นละบาทผมก็จะขายอยู่ที่ชิ้นละยี่สิบนะครับผมเปลี่ยนนะครับ โอเค เนี่ยผมไอ้พวกหินพวกนี้ผมจะเปลี่ยนหมด ขายไม่ค่อยดีครับ ไม่เคยขายออกด้วย อ่า เออใช่ใช่ นี่นี่กล่องไอ้ดาวคริสต์มาสเนี่ยครับผม ราคาโคตรแพงครับผม เดี๋ยวผมไปดูในตลาดให้ก่อนดูก่อนว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่เมื่อคืนราคาเก้าเก้าชิ้นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะครับนี่ ตอนนี้ราคาขึ้นอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวดูก่อน สามหมื่น นะครับผมก็ยัง สามหมื่น เหมือนเดิมนะครับผมก็ประมาณ สามหมื่น ได้นะครับผม แล้วก็มาตั้งขายนะครับผม ถ้าอยากให้มีคนซื้อก็อย่าตั้งถูกไปนะครับ อืม นี่ครับผมได้ไม่ยากนะกล่องนี้มันได้ไม่ยากนะแต่ว่าราคาโคตรแพงครับ นี่ดาวคริสต์มาสผมตั้งราคาอยู่ที่ เอาข้างบนดิ ประมาณอ่า สองหมื่นเก้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นี่ เก้าแสนเฉยเลยสองหมื่น สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นี่ กำไรโอ้เราจะได้กำไรแค่สองพัน สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบนะครับผมโดนหักค่าธรรมเนียมมาผมโคตรแพง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับ เนี่ยผมก็นี่คือ ผมแค่แนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่แบบเอออยากหาสปินหน้านะครับผม ก็ไม่ต้องไปเติมเอานะครับผมก็เอาไว้แบบได้มานิดๆหน่อยๆก็เอาไปแบบอ่าเอาไปอัปเกรด skill ครับผมเอาไปฝึก skill แบบนี้ครับผม เอาไปซื้อพวกของเล็กๆน้อยๆครับผมโอ้โหชื่อเต็ม ชื่อเต็มไปหมดเลย โอ้ my god ก็เดี๋ยวมาดูตอนเย็นกันนะผมว่าผมจะขายได้หรือเปล่าครับผม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะตัดไปตอนเย็นนะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ อ่าสิบโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับสิบโมงครึ่งนั่นแหละครับผม ก็เดี๋ยวไปตอนประมาณ สี่โมงเย็นได้นะครับผมหรือว่าเดี๋ยวถ้าขายได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับผมว่ามันขายได้จริงนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับใช่แล้วก็มือใหม่นะครับผมบางคนอาจจะไม่รู้นะครับผมให้เรามาที่ มันจะมีแบบปาดอกฟรีนะครับผมบางคนไม่รู้นะครับผมให้มาที่ ร้านค้าออมนะครับผม แล้วก็กดไปที่ร้านค้าออมกับกาชานะครับผมให้กดไปที่นี่ครับผมปาเป้าฟรีครับผม อันนี้คือหนึ่งวันจะมีหนึ่งครั้งนะครับผมก็มือใหม่บางคนไม่รู้นะครับผมนี่ครับผม นี่ผมก็จะเน้นแค่สปินหน้านะครับผมปุ๊บปาดอกเข้าไปได้สีน้ำเงินครับ ได้สปินหน้ามา สามร้อยครับผมเดี๋ยวเราเอาใหม่นะ ผมจะปาสีแดงนั่น คือแบบมันจะปาใหม่ได้ไม่ใช่ปาสามดอกก็ได้สามอย่างเลยนะผมมันได้แค่อย่างเดียวแต่ว่าให้คุณปาแล้วให้คุณอันนั้นนะผมดูดวงโอ้ได้สีเหลืองครับได้ ยาอันนี้ไม่เอาครับ สีแดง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 โอ้โหสีชมพูมันเน้นๆครับเสียดายครับไม่ได้สีแดง อยากได้สีแดง ยังผมได้แค่ชิ้นเดียวนะครับผม แค่นี้แหละครับผม ก็ จะมาบอกแค่นี้ผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนเย็นนะครับผมว่าเราจะจะขายออกไหมครับ ไปกันอันนี้อะไรอ่ะ เชิญเข้ากิวครับมีคนเชิญเข้ากิวเฉยเลย อ่า เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไปสนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปกัน โอเคนะผมก็ผมไปเปลี่ยนชุดมาด้วยตอนนี้เวลาประมาณอ่าห้าโมงเย็นได้นะผม ผมไปดูมาแล้วยังขายไม่ได้นะครับจริงๆก็ เดี๋ยวให้ดูชุดก่อนนี้สวยไหมอันนี้เขาแจกนะครับผม ชุดแจกตั้งแต่เมื่อวานละ ก็มาใส่เล่นเฉยๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าขายได้เปล่า ก็นี่แหละครับผม นี่ครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะไอ ไอเครื่องรางนี่ครับผมผมเก็งกำไรเอาครับผมผมซื้อมาในราคาที่ถูกครับผมแล้วก็ขายราคาที่แพงผมจำไม่ได้ผมซื้อมาประมาณสามหมื่นกว่าได้ครับผมแล้วผมขายได้ตอนนี้ก็ได้กำไรมา สี่ สี่หมื่นกว่าบาทได้ครับผม ผมก็หาเงินแบบนี้แหละครับผม นี่คืออีกวิธีหนึ่งเก็งกำไรนะครับ ก็ต้องอดทนหน่อยนะครับผมมันไม่ใช่แบบขายปุ๊บขายได้เลยนะครับนี่ครับผมดาวคริสตัลขายดีอยู่นะครับเห็นไหมครับผม ขายออกด้วยครับผมได้ง่ายด้วยครับไม่ได้ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็มือใหม่ก็ลองดูกันนะครับผม ก็แบบ หาพวกแบบเศษขยะมาตั้งขายอย่างน้อยก็ไม่ได้ไม่ไม่มีผลเสียอะไรมากเท่าไหร่ครับผม ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะเอามาตั้งขายแบบนี้นะครับผม พวกแบบคนเก่งๆเขาขี้เกียจไปฟาร์มเขาก็จะมาซื้อของเราเอาเองนะครับผม โอเค ก็แค่นี้แหละครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผม ก็แบบลองไปทำดูได้นะผมอย่างน้อยก็ได้เงินมานิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับผมเอาไปแบบไปซื้อ skill พวกนั้นได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในครับให้ผมทำคลิปต่อไปได้นะครับผมก็ขออภัยในการลงคลิปช้านะครับผมก็ตอนนี้ผมก็เล่นเกมนี้ครับผมผมติดมากครับผมผมจะได้แบบเออเอาของมาขายให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อีอี โอเค ขายได้สักทีครับผม โอ้โห กว่าจะขายได้ครับ ได้ทั้งหมดสองชิ้นนะครับผม นี่ตั้งไว้ตั้งแต่ตั้งขายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองครับผม ขายได้วันที่ ยี่สิบสี่ ครับ ก็สองวันแล้วผมกว่าจะขายได้ แต่ก็ได้เงินมาตั้ง พันเจ็ดร้อย นะครับผม ผมแนะนำมือใหม่ครับแบบนี้ แนะนำเลยครับผม เพราะมันไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ โอเคครับผม บ๊ายบาย
I'm grateful.